สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทยกันนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือสระอัวนั่นเอง เราไปฟังเพลงสระอัวกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
บัวถั่ววัว ตัวชั่วกลัว รั้วสวนครัวมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอ จงดูที่สระอัว มีวอแหวนและหันอากาศ มีวอแหวนและหันอากาศ ควรช่วยกวน ชวนพวกยวนล้วนทบทวนมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอ จงดูที่สระอัว มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ บัวถั่ววัว ตัวชั่วกลัว รั้วสวนครัวมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอ จงดูที่สระอัว มีวอแหวนและหันอากาศ มีวอแหวนและหันอากาศ ควรช่วยกวน ชวนพวกยวนล้วนทบทวนมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอ จงดูที่สระอัว มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ
เราฟังเพลงกันจบแล้วสระอัว เด็กๆลองออกเสียงอัว อัว เห็นไหมคะสระอัวเป็นสระเสียงยาว เขียนตัวไม้หันอากาศไว้ข้างบนและตัววอไว้ข้างหลังเช่นตออัวตัว บออัวบัว รออัวรัวรัวไม้เอกรั่ว แต่เมื่อมันมีตัวสะกด ไม้หันอากาศจะลดรูปหายไปเหลือแค่ตัววอแหวนอย่างเช่นในตัวอย่างตออัวงอตวงเด็กๆเห็นไหมคะ ไม้หันอากาศมันลดรูปหายไปเหลือแค่วอแหวน เมื่อเราเขียนได้ก็คือตออัวงอตวงนั่นเองต่อไปบออัวกอบวก และอีกคำหนึ่งรออัวยอรวย อย่าลืมเลยนะคะ สระอัวเมื่อมีตัวสะกดไม้หันอากาศจะลดรูปหายไปนั่นเอง ในหน้านี้ครูเบย์ให้เด็กๆฝึกเขียนสระอัวค่ะ เริ่มเขียนได้เลย เขียนให้ถูกต้องตามวิธีด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูหน้า 98 กันดีกว่าค่ะแบบฝึกหัดข้อกอไก่เติมสระอัวแล้วหัดอ่าน อย่างเช่นคำแรกเมื่อเราเติมสระอัวไปแล้วมันจะอ่านว่าบออัวบัว คำอื่นเด็กๆเติมสระอัวแล้วฝึกอ่านกันด้วยนะคะ ข้อขอไข่เติมพยัญชนะต้นให้เกิดคำที่มีความหมายด้วยนะเด็กๆอย่างเช่นคำแรกเขาให้สระอัวมาครูเบจึงเติมต่อเต่าเป็นตออัวตัว ข้อคอควายเติมตัวสะกดให้เกิดคำที่มีความหมายอย่างเช่นเขาให้กออัวครูเบเติมนอหนูเป็นกออัวนอกวน อย่างเช่นกวนขนม กวนแป้งใช่ไหมคะ ต่อมาข้ององูเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องเด็กๆดูเขาให้พยัญชนะต้นอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมคือ ขอไข่ สระอัว และดอเด็กเป็นตัวสะกด แต่จำได้ไหมสระอัวเมื่อมีตัวสะกด ไม้หันอากาศจะลดรูปหายไปเหลือแค่ตัววอแหวนคงไว้เราจึงได้คำว่าขออัวดอขวด คำอื่นๆเด็กๆฝึกทำกันเองได้เลยค่ะ ต่อมาหน้า 99 ข้อจอจานแยกส่วนประกอบของคำค่ะ ช่องแรกก็จะเป็นพยัญชนะต้น ช่องที่2ก็จะเป็นสระ ช่องที่ 3 ตัวสะกด และช่องที่ 4 วรรณยุกต์นั่นเอง เราเคยทำแบบนี้กันหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้เป็นสระอัวนั่นเอง อย่างเช่นคำแรก บออัว บัว พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะเด็กๆ อ๋อ บอใบไม้เด็กๆก็เติมได้เลย สระอัว มีตัวสะกดไหมเอ่ย ไม่มีก็ขีดได้เลยค่ะ รูปวรรณยุกต์ไม่มีเด็กๆก็ขีดได้เลย ต่อมา ที่ครูเบยกตัวอย่าง พออัวกอพวก พยัญชนะต้นก็คือ พอพาน สระอะไรเราสะกดแล้ว พออัวก็สระอัว กอพวก กอเป็นตัวสะกด มีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มี เด็กๆสังเกตไหม เมื่อมีตัวสะกด ไม้หันอากาศจะลดรูปหายไป จำให้ขึ้นใจเลยค่ะ ต่อไปข้อฉอชิง บอกชื่อภาพต่อไปนี้ รูปอะไรคะ รูปแรก ดอกบัว เราก็เติมบออัวบัวเลย รูปต่อไป ก็เติมคำสระอัวเลยจ้ะ ต่อมาหน้า 100เรายังเติมคำสระอัวจากภาพกันอยู่นะคะ ภาพแรกของหน้านี้ก็คือ กล้วย สะกดกล้วยได้ไหมเอ่ยกอลออัวยอกล้วย กล้วยไม้โท กล้วย เด็กๆก็เขียนได้เลยค่ะ ข้อชอช้าง เติมคำสระอัว ให้ได้ใจความที่เหมาะสม เรามาดูข้อ 1 ช่วยกันอ่านนะคะ กันยา มีแมว 3 อะไรเอ่ยสระอัว ตัวนั่นเอง ข้ออื่นๆ เด็กๆก็เติมคำสระอัวให้เหมาะสมได้เลยค่ะ และหน้า 101 นะคะ ข้อที่ 6 คุณแม่ซื้อดอก อะไรเอ่ยคำสระอัว เราจึงนึกถึงดอกบัวมาบูชาพระนั่นเอง เด็กๆเขียนให้ครบทุกช่องเลยนะคะ ข้อโซโซ่ขีดเส้นใต้คำที่ใช้สระอัว เด็กๆดูทั้งสระอัวแบบมีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดเลยนะ ขีดให้ครบเลยค่ะ และฝึกอ่านกันด้วยนะคะเด็กๆ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานจนครบเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ